ค่ะ สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาพยากรณ์นะคะ ดวงชะตาทั้ง เจ็ด วันนะคะ ระหว่างวันที่ สอง ถึง แปด พฤศจิกายนนะคะ ว่าดวงชะตาของแต่ละวันนั้น การงานการเงินและสุขภาพของแต่ละวันนั้นจะเป็นยังไงนะคะ มาเริ่มวันแรกก็คือวันอาทิตย์นะคะ การงานของคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ จะมีเรื่องนะคะ มีปัญหาอะไรเข้ามามากมายเลยนะคะ ทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ยต้อง ต้องปวดหัวกับเรื่องงานมากๆนะคะ การเงินนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะ อ่า มีปัญหาพอๆกับการงานเลยนะคะ มีรายจ่ายเข้ามาเยอะแยะในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ ทั้งกายและจิตนะคะ ก็แข็งแรงพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทั้งการงานและก็การเงินนะคะ ก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคไปได้นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ในวันที่ในช่วงเวลาวันที่ สอง ถึง แปด พฤศจิกายนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในเวลา สองถึงแปด พฤศจิกายนนะคะ ว่าดวงชะตาในสัปดาห์นี้คนเกิดวันจันทร์จะเป็นยังไงนะคะ การงานของคนวันจันทร์จะค่อนข้างที่จะมีปัญหาเข้ามาเลยนะคะ มีเรื่องให้ต้องคิดแล้วก็วิตกกังวลให้ตัดสินใจนะคะ ปัญหายากๆนะคะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยได้พอสมควรนะคะ สุขภาพร่างกายก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นห่วงเรื่องการงานของคนวันจันทร์นะคะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ ก็ แต่สามารถที่จะนะคะ แก้ปัญหาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็สุขภาพของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงวันที่ สอง ถึง แปด พฤศจิกายนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็สุขภาพของคนวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ การงานนะคะ ถือว่านะคะ เป็น อ่า มีเรื่องให้ต้องแก้ไขนะคะ แล้วก็สะสางงานเยอะพอสมควรนะคะ ก็ทำให้คนวันอังคารมีความวิตกกังวล แล้วก็เครียดได้ในสัปดาห์นี้นะคะ การเงินมีให้จับจ่ายใช้สอยได้เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนสุขภาพก็ระวังเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ การงานมีเรื่องให้ต้องคิดแก้ไขนะคะ วิตกกังวลพอสมควรนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ การเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยได้นะคะ สุขภาพก็ถือว่า อ่า เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะ ประคับประคองไปได้นะคะ การทำงานของคนวันอังคาร การเงินแล้วก็สุขภาพนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ คนเกิดวันอังคารในช่วงวันที่ สองถึงแปด พฤศจิกายนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในสัปดาห์นี้การงานของคนวันพุธนะคะ ดีนะคะ อะไรทุกอย่างเนี่ยก็คือเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรในที่ทำงานนะคะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินก็ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะแย่หน่อยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะ ส่วนสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในการงาน การเงิน แล้วก็สุขภาพนะคะ จะมีปัญหาเรื่องด้านการเงินนะคะ แต่ก็สามารถที่จะประคับประคอง อะไรฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วงวันที่ สองถึง แปด พฤษภาพฤศจิกายนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ การงานของคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนการเงินก็ สัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะ คนวันพฤหัสก็ต้องบริหารจัดการการเงินของคุณให้ให้ดีนะคะ ส่วนสุขภาพก็มีเรื่องให้วิตกกังวลเยอะแยะเต็มไปหมดในสัปดาห์นี้ทั้งการเงินแล้วก็สุขภาพนะคะ เป็นอะไรที่แบบอีลุงตุงนางมากนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนวันพฤหัสนะคะ อ่า เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ทั้งการงาน การเงิน แล้วก็สุขภาพนะคะ คนวันพฤหัสการงานดี เงินกับ เงินกับสุขภาพค่อนข้างที่จะแย่หน่อยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันศุกร์การงานของคนวันศุกร์เนี่ยแบบว่าสัปดาห์นี้ถือว่าอ่า อ่า สดใสนะคะ ไม่มีอะไรน่าวิตกกังวลนะคะ สำหรับการงานของคนวันศุกร์นะ ส่วนการเงินของคนวันศุกร์ค่อนข้างที่จะมีใช้ มีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบ ไม่น่าที่จะเสียน่ะ แต่ก็ เสียไปกับมันนะคะ ยังไงก็ แต่ก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะ ส่วนสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ ถือว่าดวงของคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ในสัปดาห์วันที่ สองถึง แปด พฤศจิกายน ถือว่าดวงคนวันศุกร์อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ทั้งการงานการเงินแล้วก็สุขภาพ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ของคนเกิดวันศุกร์นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆค่ะ อ่านะคะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ การงานของคนวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะปวดหัวมากๆนะคะ ทั้งเรื่องเพื่อนร่วมงานเรื่องหัวหน้าอะไรต่างๆ คือประเด็นประเด็นเข้ามาคือเครียดเลยในสัปดาห์นี้ของคนวันเสาร์นะ ส่วนการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ สุขภาพ สุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ก็จะป่วยเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีไพ่เสียนะคะ จะเป็นห่วงเรื่องการงานของคนวันเสาร์ มีเรื่องให้ต้องคิดแก้ปัญหาเยอะแยะเลยนะคะ วิตกกังวล แต่ก็สามารถที่จะ อ่า คือสามารถแก้ปัญหาได้นะคะ ดวงคนวันเสาร์ก็จะมีเสียอยู่เฉพาะ การทำงานนะคะ ในสัปดาห์ที่ สองถึง แปด พฤศจิกายนนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆ ก็ถ้าชอบนะคะ ก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ